มากประมาณ23คดีได้อะค่ะเยอะมาก
โอ้ 23 คดี
เราก็เลยอยากให้ส่งมอบเสร็จแล้วเราตั้งภารกิจลับเป็นภารกิจใหม่เป็นภารกิจลับซึ่งบอกไม่ได้ว่าทำอะไรนะคะ แต่ว่ามีคลิปส่งมาในทีม เป็นโอมพูดเรื่องอวัยวะเพศ
อืม
อยากสนุกค่ะ
อืม
ที่จำได้ว่ามีใครบ้างมีพาเผยมาแน่นอนก็คลิปไปอ่าน
โอเคจบจบครับ
อ่าอ่าอ่ามันคืออะไรมัน
ไม่แน่ใจว่า
จบพอครับแค่นี้พอครับ
คืออะไร
ตรงนี้ ไม่ได้
อ่า
ครับ
แต่ว่าพี่มีคลิปนั้นนะ
มันเป็นยังไง
อันดับแรกเลยเขา ที่ อามิน
อ่า
สอบเนื่องจากว่า เขา พัวพันกับแก๊ง อาชญาแก๊งมิจฉาชีพ
อ๋อ
เขามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับแก๊งมิจฉาชีพ
อืม
และแก๊งนี้ ได้โยนเงิน จากการล่อ หลอกลวงประชาชน
คนไทย
คนไทย
อืม
ให้กับกามินจำนวนที่สูงมาก
โอ้
พอดังนั้นเมื่อมีประชาชนมาร้องเรียน
จริงเหรอ
โอมก็ต้องนำประชาชนเหล่านั้น ไปร้อง
ตำรวจ
ตำรวจ
อืม
เพื่อให้สืบตามสืบนำเงินกลับคืนมา
ว่าเงินว่าเงิน ที่ว่านี้เนี่ยเอาเงินโยนเข้าไปยังไงใครเป็นคนโยน
ใช่ ครับ
แล้วโยนแล้วแบ่งยังไง
ใช่ครับ
ย้อนกลับไปที่ไหนตามเส้นทางเงิน
ใช่ครับ
อืม
เพื่อจะตามเงินนั้นกลับคืนมา ไม่ได้พุ่ง โจมตีว่า กามินมึงต้องติดคุกนะมึงคืออาชญากรมึงคือคนชั่วมึงคือคนเลวไม่ใช่
อืม
เราทำเนื่องจากมีคนไทยหลอกคนไทยด้วยกัน
อืม
เอาเงินคนไทยด้วยกันไป
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปโยนให้กับกามินซึ่งก่อนที่จะโยนนั้นคนมิจฉาชีพเหล่านี้รู้จักกัน สนิทสนมมีการให้ช่วยโปรโมทสินค้า
อืม
ให้
อืม
สนิทกันเรียกกัน
อืม
รักกันแบบ เลย สุดท้ายแล้วก็ให้เจอแล้วก็กามินขึ้นไลฟ์
อืม
ไลฟ์บ้าบอเต้นทำหน้าบ้องแบ้วอยู่เนี้ยอย่างเงี้ย แต่นี่ก็โยนปิ้ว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  ตอนนั้น20 ล้าน
20 ล้าน ข้าวกล้าไม่ต้องปลูกผักก็ไม่ต้องปลูก
ใช่ ไม่ต้อง
โภคทรัพย์ตามมา
ตามมา
แล้วเงิ
มันเป็นการกระทำที่ผิดวิสัย
นนั้นโยนไป20 ล้าน
ใช่
เงินก็ไปอยู่ที่กามิน
อยู่ใน TikTok ก่อน
อยู่ใน TikTok
ใช่
แล้วก็ไปเอาออกมา
แล้วก็ไปเอาออกมา
พอเอาออกมาแล้วแบ่งยังไง
เช้ามาก็บินมาครับ
บินมาที่นี่
บินไปนู่น
ออกคนไทยบินไปโน่น
ใช่ มันน่าสงสัยไหม
มันคือกระบวนการ
เป็นการทำธุรกรรม
ฟอกเงินไหม
อำพรางหรือไม่
อ๋อ
ผมก็เลยสอบต้องทำเรื่องนี้เพื่อที่จะ
เพื่อให้เงิน
เอาเงินกลับคืนให้กับ คนไทยที่ถูกหลอก
อืม
ผมไม่ได้ บอกว่า
คนไทยที่ถูกหลอกหมายความว่า มิจฉาชีพนี่หลอก เอาเงินคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปแล้ว
ครับ
แล้วก็ใช้กระบวนการนี้ฟอกไปที่เกาหลี
ใช่ เสร็จแล้วไก่ไอ้แมวแว่นน่ะ ที่ใช้ชื่อว่าโจมนธนี
อืม
ก็มาว่า เลือกปฏิบัติ
อืม
ทำไม
อืม
มีคนวันนั้นผมไปขึ้นไลฟ์กับเขา ไปขึ้นไลฟ์ในห้องเขาขึ้นมัน เขาบอกว่าให้ไปสอบคนอื่นที่อยู่ข้างๆกายไอ้แน็กชาลี ตอนนี้หลังจากกามินกลับไปอ่ะ
อืม
ไปสอบหน่อยผมบอกว่ามาร้องอะไรกับผมนักหนาเนี่ย คนอื่นมีเยอะแยะ
อืม
แค่คดีนี้ก็จะตายอยู่แล้ว และคนอื่นเยอะแยะทำไมไม่ไปทำบ้าง
อืม
เขาบอกว่าอ้างว่าที่ทำไมทีกามินยังทำแล้วโอมไม่ใช่ตำรวจ มีเงินไม่มีทรัพย์ที่จะทำได้ทุกคดี
อืม
ตำรวจก็ยังไม่ทำเลยทุกคดีอ่ะ
นั่งเขียนเอกสารอยู่สองสามแผ่นก็
เลยแล้วทั้งวัน
อืม
เขาแบ่งคนอื่นมั่ง เขาบอกก็อ้าง ว่าน้องกันน่ะ รับทำทุกคดี
น้องกันไหน
กันจอมพลัง
โอ้
ไปอ้างน้องกันโดนน้องกันตกหน้าหงายมาวันก่อน
อืม
วันนี้ก็ไปอ้างอีก
ครับ
ว่าน้องกันน่ะ
อืม
น้องกันก็ไม่ได้รับร้องสุ่มสี่สุ่มห้านะเว้ย เขาดูต้องพิจารณา ว่ามีมูลไหม เรื่องจริงไหมที่ร้องมา ไม่ใช่มาร้องให้สอบ ฉันสงสัยว่าไอ้คนนี้ผิดกฎหมาย สงสัยว่าไอ้คนนี้ไม่น่าจะดี ไปตรวจสอบให้หน่อยสิ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันต้องมีมูลเยอะแยะกว่าเขาจะสอบได้โอมเหมือนกันกว่าจะสอบกามินได้ ต้องมีมูล มีที่อันคนเชื่อได้ว่ามีฐานมีเอี่ยว
อืม
กามินถึงต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของโอม
ถ้าโอมไม่ทำเจ้าหน้าที่ทำไหม
เจ้าหน้าที่ไม่รู้ไง
อ๋อ ที่รู้หลังจากโอมไปยื่นเอกสาร
ใช่
แล้วก็วันนี้ก็สังคมก็จะได้รับรู้ผ่านเราไปด้วยนะผ่าน
ใช่ ใช่ ก็มีการตามผ่านศาลเขาฟ้องร้องกันผ่านศาลแล้วไม่ได้เรื่อง
ผ่าน อืม
พอร้องฟ้องแพ่ง ฟ้องแพ่งขึ้นมาปุ๊บ ตรวจสอบไม่ ฟ้อง เพราะเงินทองถูกโยกไปที่อื่นหมดแล้ว
อื
ก็มีแต่การฟ้องล้มละลาย
ม ครับ
เป็นคดีแพ่ง
อืม
มันไม่ใช่คดีอาญามันตามสืบจับไม่ได้
ครับ
อมก็เลยทำคดีให้เป็นคดีอาญา
อืม
คดีอาญาในการฉ้อโกงประชาชน
อืม
ฟอกเงิน
ทำไมเขาไปสื่อในโลกโซเชียลว่าโอวัยวะเบื้องล่างของกามินนั่นน่ะเนี่ย
วันนั้น โอมไปขึ้น กลุ่มของFC ของฝั่งชาลี
อืม
เสร็จแล้ว ก็เขาพูดกันเรื่องคดีความในพวกนี้แหละ เมลเว่นพากันฟ้องอ่ะ ผมก็ขึ้นไปผ่านไปปุ๊บก็กดขึ้นไป แล้วก็ไปถามน้องๆก็ว่า นี่ได้ข่าวมาว่ามีใครพูดถึงไหมว่า ว่าพูดถึงอวัยวะเพศของกามินอะเหม็น มีใครพูดไหม เออ ผมก็ถามน้องๆมึงก็ไม่ตอบน้องๆบอกว่า รู้สึก เขาไม่อาบน้ำเขาไม่อะไร มีคนพูด
อืม
แต่ไม่รู้ใครพูดลุงพูดหรือเปล่าลุงสุทธิพูดหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็ไม่มีใครบอกผมก็บอกว่าเขาบอกน้องๆไปว่า เขาก็หามินนะ ถ้าเกิดมินเขาจริงรับสารภาพ แล้วก็อย่าทำอีก ส่วนใครที่พูดถึงอวัยวะเพศเขา ไม่ได้มีไว้พวกคุณดม
นี่คำสั่งพิพากษาของคือศาลเคยพิพากษาแล้วว่าเอาไว้ การขับถ่าย
ใช่
ขับถ่าย
ครับ
มีความสัมพันธ์กัน
ครับ ไม่รู้ ก็อย่าไปเขาจะเหม็นไม่เหม็นก็เรื่องของเขาเป็นเรื่องตัวเขาถ้าบอกน้องๆมันว่า อย่าไปพูดอย่าไปเขาเหม็นไม่เหม็นเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา
ครับ
ก็อย่าไปพูดอย่าไปว่าอะไรเขาเลย เดือดร้อนคุณอย่าไปเดือดร้อนเขา ฉะนั้นอย่าไปพูดเรื่องนี้เดี๋ยวเขาฟ้องขึ้นมาจะไปเลย ก็ไปเตือนน้อง
ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราได้เห็นนะครับเราได้เห็นเรื่องราวของในโลกเสมือน เขาทะเลาะกัน เราเห็นหน้ากันนะเราเห็นหน้ากันเราสื่อสารกัน
ครับ ครับ
คนบางคนเนี่ยเข้ามาในโลกเสมือนโลกโซเชียลเข้า ผมไม่รู้จักเขาเลยใช้ ไอ้เหรียญบาทบ้างแมวบ้าง ทำไมเขาไม่เปิดเผยตัวตน
ให้พวกนี้มันพยายามให้ทุกคนคนอื่นเปิด แต่ตัวเองไม่เปิด ให้คนค้าความเนี่ย ไม่กล้า
อืม
แต่ไปเอาความให้คนที่เปิดหน้าอย่างยาโอมเนี่ย
อืม
เป็นปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งในนั้นนะ
อืม
ที่เขาจะฟ้อง
อืม
หาว่าเราหมิ่นประมาทกามิน
อืม
ทำให้กามินเสื่อมเสีย
อืม
ผมเลยโคตรดีใจเลย ฟ้องสักทีเถอะ ฟ้องมาได้ง่ายขึ้น
ครับสุดท้ายวันนี้น้องอมครับมีอะไร
ฝากคลิปสุดท้ายดีกว่านะ
ว่า คืออะไร
คลิปพี่โจดีใจ ได้คดีเพิ่มเย้ ขอคลิปนี้หน่อยครับ พี่โจดีใจได้คดีเพิ่ม ครับ
ไปดีใจกันยังไง
ไปดีใจท่านไหนไปดู
มันไม่ใช่
คลิปพี่โจ ดีใจได้คดีเพิ่ม ชื่อคดีนี้ ทำให้ดู แต่จะรู้ว่าคนนี้
มีไหม
มีไหม คลิปพี่
แล้วไปเอามาจากไหน
ก็เขาเองแหละไอ้แมวแว่นเนี่ยแหละคนไลฟ์ คลิปพี่
นี่ เย่เหรอ
ใช่
ลองไปฟังนี่คืออะไร
ที่ไปฟังมาเมื่อเช้าพี่โจเขาบอกว่าพี่โจอ่ะตัดต่อคลิปนะคะในสิ่งที่เขาพูดเมื่อคืน นะ ว่าก็มีแบบพูดสนับสนุนให้ฟ้อง หนูก็ว่าถ้าอยากฟ้องก็ฟ้องเลยค่ะ แต่ว่าคลิปนะคะกับสิ่งที่เขาพูดไม่มีประโยคไหนที่ตัดต่อนะเพราะเราเองก็เป็นคนที่อยู่ในห้องนั้น
ฟ้องเลยค่ะต้องถามนัดก่อนที่นัดฟังเนี่ยเขาระบุชื่อพี่ไหมหรือว่าไม่ต้องระบุชื่อก็ได้แต่ว่า
ทราบเลยค่ะว่าเป็นพี่เพราะข้างล่างคอมเมนต์ว่าเป็นพี่ด้วย
ขอให้อัดคลิปเสร็จคอมเมนต์ที่ถึงบอกว่าจะอัดคลิปข้างนอกห้อง
ต้องไม่ต้องค่ะหนูเข้าไปนั่งอยู่ข้างใน
เยี่ยมมากนะสุดยอดได้อีกคดีแล้วเย้
เอา
เห็นไหม
แล้วมันจะดีใจยังไงนั่นเหนื่อยคนอื่นเหนื่อย
เขาเป็นอย่างนี้ทุกคดีที่ได้
ศาลเหนื่อยแล้วไปดีใจยังไงผมไปทะเลาะกับใครใครฟ้องผมถ้าผมไป ผมก็ไปถามคนฟ้องว่า มีอะไรที่ผมทำผิดพลาดต่อพี่
ใช่ครับ
บางทีผมก็ไม่รู้
ครับ
จัดรายการไปคนหนึ่งก็ได้ประโยชน์คนหนึ่งเสียประโยชน์
ใช่ครับ
ฟ้องตุ่มฟ้องอยู่3 ปี
ใช่
ผมก็ไปถามท่านว่า มันเรื่องอะไรผมยังไม่รู้เลย
ใช่
และไปการค้าความเนี่ย
อืม
มันเหนื่อยคนคือคนอื่นเขาเหนื่อยศาลต้องมานั่งอ่านเต็มไปหมดเลย เต็มบัลลังก์ ผมสงสารศาล
แล้วพี่คิดดูว่า600คดี600เนี่ย600คดีนะ
ครับ
ศาลท่านจะเป็นยังไง
ครับ นี่เป็น
ก็ อยากฝากเตือนนะพี่ ด้วยความรักจากน้อง พี่ไปหาหมอและกินยา เชื่อว่าอาการจะดีขึ้นแน่นอน
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของใน โลกเสมือนนะครับ โกรธจริงเกลียดจริงดีใจกันจริงๆในทางอารมณ์ และก็นำไปสู่กระบวนการทาง จัดการกระบวนการทางความยุติธรรม เต็มศาล ขณะเดียวกันก็มีโภคทรัพย์อยู่ตรงนั้นด้วย โภคทรัพย์ที่ว่านี้ก็คือมีกลุ่มมิจฉาชีพมีกลุ่มหาเงินต่างๆอยู่ล่าเริงเบิกบานอยู่ตรงนี้ มีกระบวนการทำคดีความ ซึ่งก็เป็นอาชีพ ก็อยู่ตรงนี้ ส่วนคนฟ้อง สาวคนหนึ่งซึ่งอยู่ใน เกาหลี จะรู้เรื่องอะไรของประเทศไทยหรือไม่นี่เราไม่รู้แต่เราได้เห็น เขาได้ประโยชน์จากแผ่นดินไปมากแล้วนะครับ เราจะทำอย่างไรดีวันนี้ผมคิดว่าผมได้เห็น เหมือนที่มันอยู่กันได้ยังไงผมก็ยังตามเขาไม่ทันนะฮะนี่วันนี้ได้ความรู้มากทีเดียว
คนไทยเสียเปรียบเยอะมากครับพี่
ครับ
จากเหตุเนี้ย
ครับ
เขาฟ้องคนไทยหลายคนมากเยอะมากแต่ตัวเขาอยู่เกาหลี ถ้าชนะมาเขาได้เงิน
คำถามคือเขามาเมืองไทยไหมคือต้องให้อำนาจ ต้องมาเบิกความเอง
เราต้องร้องเรียกร้องความเป็นธรรม
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดเราไม่เรียกร้องถ้าเกิดว่าเขาชนะ
เขาจ้างทนายแล้ว
ใช่ถ้าเขาชนะคดีมาเขาได้เงินอยู่ที่นั่นแต่ถ้าเกิดเขาแพ้ขึ้นมาล่ะ แล้วเขาโดนฟ้องกลับ ถ้าเขาไม่มาคนไทยเสียเปรียบไหมเราไปเอาอะไรใครอ่ะ
อืม อืม
เราไปเอาจับทนายเข้าคุกแทนการบินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ
อืม
เขามีแต่ได้กับได้และคนไทยที่พากันฟ้องเนี่ย
เขา เอาเงินจากไหนมาจ้างพี่น้องทนายในเมืองไทยเงินเรา
ก็ไอ้เงินที่คนไทยส่วนบาฝั่งนั้นเนี่ยโยนไปให้เขานั่นแหละ
อืม
เอามาฟ้องคนไทย
อืม
เพื่อเอาเงินคนไทย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาโดนฟ้องกลับโดนเรียกเงินกลับโดนขึ้นคดีเป็นอาญา จะเอาตัวเขามารับโทษได้ไหม เขาจะมาขึ้นศาลไทยไหม เขามีแต่ได้กับได้
ครับ วันนี้นะครับผมคิดว่าได้สาระ
อืม
และก็ได้ความรู้ไป ด้วยสำหรับผมนะครับ
ครับ
ก่อนจบวันนี้นะครับขออนุญาต2วันแล้วลืม น้ำส้มควันไม้ของ TPI นะครับ สำหรับไล่แมลงไล่ ศัตรูพืช สูตรเขียวเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับเป็นปุ๋ยน้ำอินทรีย์ซึ่งมีประโยชน์ต่อการเร่งใบ สูตรแดงนะครับสูตรที่เป็นสี ม่วงๆนี่ฮะ ก็สามารถเร่งผลนะครับติดต่อได้นะครับช่องทางในการ สั่งซื้อปุ๋ยน้ำเหล่านี้นะครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะโดนอีก พอดีอมมาไล่จับพวก ไอ้ของที่ไม่มีมอกไม่มี
นี่ นี่มี
มาตรฐานอุตสาหกรรมไม่มี
นี่มาตรฐานเขาสูงมากนะครับของ TPI
โอเคครับ สปอนเซอร์รายการนี้โปร่งใสนะครับรีวิวบริการรีวิวให้นะครับรีวิวว่า ผ่านการตรวจสอบมีใบจดแจ้ง มีทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ผ่านมาตรฐานมอกเรียบร้อยแล้ว สถานที่ผลิตมี วันที่ผลิตเลขจดแจ้งมีทุกอย่างนะครับ
ครับ
มั่นใจได้ว่าเป็นสินค้าที่ผ่านการพิสูจน์แล้วก็คุณภาพมาอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วใครจะมาร้องเรียนผมว่าไม่ตรวจสอบรายการนี้ไม่ได้นะตรวจสอบสดๆเห็นเลยครับตรงนี้ผ่านคุณภาพแล้วแนะนำอุดหนุนกันได้เลยครับ
ครับ
ผมการันตีครับอืม
ของ TPI นะครับวันนี้ขอบพระคุณครับน้องโอมครับขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับคุณให้เกียรติครับ
ครับผม ครับ ครับผมด้วยครับผมครับ
ลารายการเลยครับ โอเค